อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับช่อง บี ที Channel ของเรานะครับเมื่อวานนี้ลาไปหนึ่งวันเพราะว่าไป ฉีดวัคซีนฮะ นะครับแล้วความวุ่นวายของผมก็คือผมลืมเอากระเป๋าสตางค์ที่อยู่รถอีกคันหนึ่งมา แล้วพอผมทำรายการเสร็จบ่ายโมงครึ่ง คือมันต้องเตรียมเอกสารโอ้ฉีดวัคซีนประเทศนี้ยากเย็นมาก <laughs> ยากเย็นมากมีมีเงินไม่มีเงินคุณไปทำงานคุณยังได้เงินนะฮะไม่มีทองคุณเดินไปเยาวราชคุณยังได้ทองไม่มีเพชรพลอยคุณเดินไปราชวัตรคุณยังหาซื้อได้แต่ถ้าคุณมีตังแต่ว่าไม่มีวัคซีนเนี่ยเออไปฉีดวัคซีนไม่ไม่ หาอะไรไม่ได้ไปฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับ โอ้โหยากลำบากมากแล้วผมประเด็นเกินนี้เป็นความผิดของผมเองด้วย ผมลืมเอากระเป๋าสตางค์ไว้อีกรถอีกคันหนึ่งฮะแล้วทำให้ มันไม่มีใบบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ โอ้โหวุ่นวายฮะทำเรื่องกันนานมากนะครับต้องยืนยันตัวตนกันนะอันนี้เป็นความผิดของผมเองนะฮะสุดท้ายได้ฉีดมาได้เข็มที่สองของแอสตราเซเนกานะครับก็เลยเมื่อวานลาไปหนึ่งวันอ่ะวันนี้มาลุยกันเลยดีกว่าครับเอ่อเมื่อกี้เพิ่งออกจากสปอร์ตคอร์เนอร์นะฮะใครยังไม่ได้ติดตามข่าวโรนัลโดและเอ็มบัปเป้นะครับล่าสุดเนี่ยเรอัลมาดริดกำลังจะทุ่มเงินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรนะฮะเพื่อซื้อเอ็มบัปเป้ครั้งสุดท้ายถ้าเองไม่เอาค่าไปซื้อแล้วนะ ไปติดตามมาได้ประเด็นนี้ใน TikTok ของผมป๊อปวีระพลนะฮะใครเล่น TikTok ก็ลองไปกดดูแล้วกัน ทีนี้ วันนี้ครับ ลีดส์ยูไนเต็ดลงสนามฮะเจอครูอเล็กซานดรานะครับ วันนี้เป็นเกมที่น่าดูมาก เอ่อเป็น เอฟ เอ คัพรอบที่สองพรีเมียร์ลีกบางทีมเตะ นะครับทีมที่ต่ำกว่า เอ่ออันดับกลางตารางนะครับวันนี้ผมมองว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ดีนะฮะในเกมล่าสุดที่เจอกับเอเวอร์ตัน มาเซโลเบียลซ่าคงจะต้องเอาอยู่เพราะว่า บอลถ้วยเนี่ยมันก็ได้เงินนะครับวันนี้เจอกับโอ้โหทีมเล็กอย่างครูเล็กซานด้าเนี่ยไม่น่ารอดครับลีดส์ถล่มได้แน่นอนครับวันนี้ผมว่ามีอย่างน้อย สองถึงสาม ประตูครับอาจจะสลับดาวรุ่งมาแต่ว่าทีมของเบลซ่าเนี่ยเป็นทีมที่ เล่น ในระบบเพราะฉะนั้นเอาใครลงไม่ต่างกันเยอะวันนี้ลีดชนะได้แน่นอนครับคู่ที่สองผมมองไปที่นอริชครับเจอกับบอร์นมัธ นอริชแบบเนี้ยทีมที่กำลังจะหนีตกชั้น เจอกับบอร์นมัธทีมที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนวันนี้ผมว่ามีพลิกล็อก นอริชต้องชนะถึงกำไรผมให้ผลเสมอครับ นะเพราะฉะนั้นสองคู่นี้นะครับฟุตบอลคาราบาวลีกครับ ผมให้ทางฝั่งของ ลีดส์ยูไนเต็ดชนะครูเล็กซานดราและ เอ่อนอริชซิตี้ครับไม่ชนะบอร์นมัธนะคาราบาวลีกครับรอบที่สองครับจัดไปสองคู่นี้ บี ที Channel ของเรานะครับย้ำอีกทีฮะใครยังไม่ได้ตามข่าวเอ็มบัปเป้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรให้ ไปดูใน TikTok ชื่อผมป๊อปวีระพลเลยฮะ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ขอบคุณครับ